บรรยากาศครับลงแหจับปลาการกุศลที่วัดขัวไม้แก่นห้วยอาจารย์ อะหยังล่ะแนวใส่ปลาบ่ครับ โอ้ยนี่ครับผู้บ่าวทางอำเภอเดชพี่น้อง ผู้บ่าวทางอำเภอเดชเพิ่นบ่ เพิ่นได้แนวใส่ปลามาแบบมาตรฐานได้พี่น้องครับนี่
จังบักสังคือสิหมานกับบ่ฮู้ได้ลองมันก่อน
อัญญะเนาะอาจารย์เนาะ นี่ครับบรรยากาศครับ
อัญญะมานี่6 7
นี่ครับผู้บ่าวทำดีที่สุดมาจากอำเภอเดชครับเพิ่นมาลงปลา การกุศลครับนี่ครับ เพิ่นมาลงปลาการกุศลกับท่านเลขาประยงเมธครับที่บ้านขัวไม้แก่น ครับผมคนแหแพ300 บาท คนแหฟัง200 บาทครับสำหรับค่าบัตร การกุศลลงแหจับปลาขัวไม้แก่นมื้อนี้ครับบ่าวบุญกันมาร่วมทีมงาน คุณครับท่านผู้กำกับประธานมนตรีครับประธานมนตรีทั้งบน ครับหลายหลายทีมงานครับมื้อนี้มาซอยการกุศลทางแม่น้อง พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านขัวไม้แก่นครับ จัดระเบียบทางหนองอะไรนะอาจารย์ ว่าหยะบ่ ว้าย นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศลงแหจับปลา การกุศล300 บาท แพ ฟัง200 บาทครับนี่ครับบรรยากาศลงแหจับปลาการกุศลที่บ้านขัวไม้แก่นนะครับเด้อ ครับก็รอติดตามผลงานพี่น้องเสียเนี่ยเฮา ครับท่านใดจะหมานหน่อยหมานหลายนี่ครับ บรรยากาศครับเตรียมนี่เตรียมความพร้อมตอนนี้ก็น่าจะ 70%แล้วครับ 70%แล้ว นี่ครับบรรยากาศครับแน่นอนนะปลาเนาะครับหมานหมานครับผมบุญครับหมานหมานมาตรฐานครับ มาตรฐานมาตรฐานครับบรรยากาศครับ โรงแหจับปลาการกุศล300 บาทที่ขัวไม้แก่น นี่ครับบรรยากาศอาจจะย้อนแสงแน่คุณครับหัวหน้ามัน ยกไม้ยกมือให้สัญลักษณ์ครับคุณครับ บรรยากาศครับกินข้าวกินน้ำข้างฟัง รอ ครับรอเวลาทำการ ครับท่านี้ก็จะเป็นเซียนจอยครับเซียนจอย ครับเซียนจอยมาจากอำเภอสำโรงครับนี่ ครับบรรยากาศ อัญญะคือเก่า นี่ครับท่านี้ก็ผู้บ่าวมอบน ผู้บ่าวมอบนนะเสียประสิทธิ์ปประสิทธิ์อัญญะเนาะอาจารย์เนาะ อัญญะคือเก่าครับนี่ครับบรรยากาศครับ ลงแหจับปลา เอ้าอากอคนสุรินทร์ ปาดครับสวัสดีครับคุณ เต็มเพอัญญะ
แม่นได้แล้วได้แล้ว
โอ้เต็มเพอัญญะครับนี่ครับบรรยากาศครับลงแหจับปลา การกุศลการกุศลครับนี่ครับ300 บาท300 บาท 300 บาทครับนี่ครับ ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ เตรียมความพร้อมครับลงแหจับปลา การกุศลการกุศลอาญะบ่อาจารย์ อาญะบ่ อาญะบ่ โอ้อาญะ <laughs> โอ้ครับบรรยากาศครับลงแหจับปลา การกุศลการกุศลครับโอ้ยว่าแต่ถ่ายคลิปกับว่าแต่นี่ก็